เจ้าหน้าที่ยังเข้าไปตรวจโรงงาน บี เอส ที ในนิคมมาบตาพุดไม่ได้ หลังเกิดเหตุระเบิดและเพลิงไหม้ เจ้าหน้าที่โรงงานระบุยังมีความเสี่ยงทั้งอาจพังทลายและสารเคมีตกค้าง ต้องใช้กล้องตรวจสอบระยะไกลกว่า สามสิบ เมตร ผู้แทนองค์กรความร่วมมืออิสลามย้ำจุดยืนประณามผู้ก่อเหตุความรุนแรงทำลายชีวิตประชาชน และไม่สนับสนุนการต่อสู้เพื่อแบ่งแยกดินแดน เพลิงไหม้ในชุมชนคลองลำปัก ย่านตลาดสะพานขาวเขตดุสิต ชาวบ้านกว่า ห้าสิบ ครอบครัวไร้ที่อยู่อาศัย บางครอบครัวระบุ ค่ำนี้ต้องอาศัยศาลาวัดใกล้ชุมชนเป็นที่พักชั่วคราว เพื่อรอความช่วยเหลือ ผลกระทบจากน้ำท่วมปีที่แล้วเพิ่งส่งผลทำถนนเลียบคลองระพีพัฒน์ย่านคลองหลวงทรุดตัวระยะทางกว่า สองร้อย เมตร ลึกกว่า หนึ่ง เมตร ที่นี่ไทย พี บี เอส คืนนี้ สามทุ่มสิบห้านาที